สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มาฮอดเถียงนาเลย จั่งใด๋เจ๊เนย สิไปไสมื้อนี้
นอนบ้าน
นอนบ้าน อาบแล้วน้ำนะ
สบายดีป้าลุง
ไปแล้ว ไปนอนบ้าน
สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เจอกัน
เออ
บ๊ายบายปุ้ย
ปุ้ย นี่ปุ้ย หากะมาฮอดพี่น้องเอ้ย บุขี้ตมมา รถก็ได้ สิมาสีดน้ำล้างอยู่ ฝนก็ตั้งโงนอีกแล้วล่ะ พ้อกันตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย นอนนาคนเดียวคือเก่า พ้อกันตอนแลงๆ ฮอยรถอิหยัง ฮอยรถไถนี่ อิหยังตอดนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่ขาดนาแล้วบาดนี้ พ้อกันตอนแลงๆ โอ้ยัง นี่แหละพี่น้อง อยู่เถียงนาคนเดียว เด็กน้อยก็เมือบ้านแหละ ต้นกล้วยก็พอดีมันหักลง เฒ่าแม่ตัดไปแล้ว นี่แหละต้นกล้วย สวนกล้วยก็พอได้กิน พอได้กิน น้ำหนองก็เต็มคักอีหลี ปูลูเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิเฮ็ดกินหยังเฮากะ จักสิเฮ็ดกินหยัง ต้มหอยก้อยบ่ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง กินข้าวคนเดียวก็ได้ พี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ กำลังมืดมาแล้ว พู้น มาสิฮอดแล้ว ฟ้าเหลื่อมยาบๆ ยาบๆ อยู่ พ้อกันตอนแลงๆ เด้อพี่น้อง นี่แหละ พ้อกันตอนแลงๆ อยู่เถียงนาคนเดียวคือเก่า เดือนนั่นนี่พี่น้องเอ้ยนี่ กำลังต้มบักหอยพี่น้องเอ้ย เอามาพู้นแหละ พ่อเฒ่าเอาให้ พ่อน้องน้ำเอาหอยให้มาต้ม แบ่งกันกับเฒ่าแม่ กำลังต้มบักหอยอยู่พี่น้องเอ้ย ต้มสิมาก้อยกินคนเดียวหั่นแหละ ต้มใส่ใบส้มเสียว มันบ่มีส้ม หอยปากกว้างหรือว่าหอยอันเชอรี่ ถ้ารับชมนำกันพี่น้อง เฒ่าแม่เฮ็ดกินมาให้กิน ปาโธ่ แกงหน่อไม้เต็มหม้อเลย เป็นตาแซ่บขนาด คิดอยากอยู่พอดีพี่น้องเอ้ย อื้อหือ มืดค่ำเลยเด้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ต้มสุกก็ออกมาเป็นหัวแบบนี้ เดี๋ยวสิมาซอยซะก่อน จั่งสิก้อยให้เบิ่ง เริ่มกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีตากล้อง ขาตั้งกล้องมาตั้งเอาเนาะ ปรุงพี่น้อง ข้าวคั่ว เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย สบายๆ ตามเจ้าของมักโลด เฮ็ดกินเองมาหลายมื้อแล้วเด้พี่น้องเอ้ย นี่ พริกป่น มักหลายก็ใส่หลายพี่น้อง ใส่ลงไป ตามเจ้าของมักโลด นี่ เอาสินัวๆ จักหน่อย นี่ ขาดบ่ได้พี่น้อง ปลาร้า ปลาร้าปรุงสุกเรียบร้อย โอ้ย ลงเกินไปเลยพี่น้องเอ้ย ปลาร้าปรุงสุก คนๆๆ ไป ลืมหมากนาวพี่น้อง นี่หมากนาว ลมมาเลยพี่น้องเอ้ย ฝนสิตก หมากนาวลงไปซะก่อน ใส่หลายกะส้มเกินไปพี่น้อง ลงไป ลงไปเลยบัดนี้ผักพี่น้องเอ้ย เอาง่ายๆ ปรุงกินเองนะ บ่มีหยังยากพี่น้อง ลืมน้ำปลา ซิมมันก่อน ปลาแดกมันลงไปโพดหม่องใดเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ กินคนเดียว ก้อยหอยพี่น้อง ก้อยหมากหอย แกงหน่อไม้ เฒ่าแม่แกงไว้ให้ มาพี่น้อง จกข้าวเหนียว แซ่บๆ นำกัน อื้อหือ ก้อยหอย แซ่บแซ่บ ก้อยเองกินเอง ผักกางกองพี่น้อง ต้นดาวกระจาย เฮานิยมกิน เป็นพวกลาบซี้นกับพวกนั้นกินได้เบิด คุยยากเนาะ แกงหน่อไม้ จักบาทอยู่แกงหน่อไม้นะ อื้อหือ ผักบุ้งจากสวน เด็กน้อยเขานอนบ้านพี่น้องเอ้ย ก้อยหมากหอย ขอจ้ำมึงพี่น้องเอ้ย มันซึมกับคำเขา มีผักกระโดนลืม ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดด ก้อยหมากหอย โอ้ เอาเนี่ย แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเนาะ กินนำกัน กินผู้เดียว มะเขือสุกก็แซ่บไปแบบหนึ่ง เริ่มมะเขือสุกมาใส่ลาบเทาพี่น้อง มะเขือขื่น มักกิน เทาปีนี้บ่มี หายาก สะใจอีหลีพี่น้อง ก้อยหอยนี่มันคุยบ่ได้ ผู้ใดบ่มีหมู่กินข้าว กินเป็นหมู่ กินนำเฮาก็ได้พี่น้อง เปิดคลิปแล้วก็กินเป็นหมู่ ผักนี่ก็กินแบบนี้เนาะ ปะบ่ได้บ่วงนะ บ่อยากหนีบหูไว้พี่น้องเอ้ย ฝนก็พักนั่นคายตกคู่มื้อแล้วก็บ่ไหว หนทางไปมันโหดพี่น้อง ซอยอีกมื้ออื่นก็สิพักผ่อนแล้วล่ะ มื้อนี้ยังบ่หลาย ต้นน้องน้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นเมื่อย พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่ติดตามรับชมพี่น้อง หาหมู่กินข้าว กินคนเดียว สบายดี